ให้พี่น้องได้ตัดสินใจ ว่าเราจะตัดสินใจใครเพราะว่าคุณสมบัติ ของผู้ที่ประธานนั้นรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติถามว่าเรื่องเวลาเอาสามข้อนี้รูปสมบัติบุคลิกท่าทางเป็นยังไงกล้าได้ไหมคุณสมบัติเป็นยังไง รูปสมบัติคุณสมบัติ แล้วก็สำคัญที่สุด ทรัพย์สมบัติ ถ้าไม่มีสามตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้องจะเก่งกาจอย่างไรก็ไปไม่รอด หนึ่งสมองสองมือคือพระเจ้าแต่ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดเขาบอกมนุษย์แต่มนุษย์เก่งแต่ถ้าขาดทุนทรัพย์ไปไม่รอด เพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมก็เสนอแนะ ให้ท่านทั้งหลายนั้นใช้แนวทางที่ถูกต้อง ผมเองนั้น เรียนกับท่านว่า เคยทำหน้าที่เป็นครูตชด.อยู่ในพื้นที่ที่ลำบาก เป็นตำรวจโรงพักเพราะฉะนั้นในการบริหารต่างๆในวันนี้ผมอยากจะเรียนเพิ่มเติมขอเวลานิดนึง อย่างไรเสียกว่าอาจารย์นั่งอยู่
แป๊บนึงนะครับ
ครับ
ท่านภาสกรท่านภาสกรนิดหนึ่งท่านภาสกรท่านวุฒิสภาครับ
ครับ
ท่านวุฒิพอดีอาจารย์แลมโบ้มาถึงแล้วฝากท่านไปต้อนรับนิดนึงครับ
ครับ
ครับต่อครับ
ผมอยากเรียนทั้งนิดหนึ่งว่า ผมนี่ ใจสู้ใจรักระบอบประชาธิปไตย มีความเข้าใจพอสมควร แต่ว่าถ้าการบริหารขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดผมก็อยากจะเรียนในพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้นะเน้นภาคใต้ภาคใต้ขอแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งใต้สุด นี่ผมคนภาคใต้แท้ คนสุราษฎร์ใกล้กับสุเทพ แต่สุเทพมันดีกับผมก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลบ้ากับผมผมอยู่เรือนกลาง แต่ผมตั้งหลักที่กระบี่ที่ภาคใต้เขาแบ่งให้เป็นส่วนใต้สุดสี่จังหวัดภาคใต้ผมไม่อยู่มาแล้ว ท่านมีกรเคยพูดผมไม่อยู่ภาคใต้จนแกเจนนายูบุรีลุยตุลามอพวกอิตอมายอ ลุลามออยู่ทางใต้นานที่เข้าใจประเพณีภาคใต้เข้าใจวัฒนธรรมภาคใต้พอสมควร เข้าใจครับเวลาหมดครับแต่ขอตรงนี้ว่าอย่างไรเสียเนี่ยขอเป็นส่วนหนึ่งของกรรมการนะไม่ใช่ประธานนะ แต่ผมก็มาแสดงวิสัยทัศน์เพื่อที่จะให้เขามีโอกาสได้เลือกนะท่านสจว่าไปเลยสจแต่ส่วนผมนั้นขอเป็นกรรมการครับผม